ผมว่า TMA เนี่ยก็ พยายามไปสรรหาความรู้ที่ ไม่มีที่ไหนนะครับ ดังนั้นก็ทำให้ผมเนี่ยสนใจที่จะมาเรียนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือคำว่า ดิจิทัลบอร์ดเนี่ยมันไปกระตุ้นส่วนที่ทำให้ ผมรู้สึกว่า เราเป็นบอร์ดมาตั้งหลายหลายที่แล้วก็พอสมควรนะ แต่เอ๊ะความรู้เรื่องดิจิทัลเนี่ยบางทีเราอยู่ในบอร์ดเราก็ไม่รู้จะไปถามใครนะ ดังนั้นพอเราได้เรียนรู้เรื่องดิจิทัลบอร์ดเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะกลายเป็นคนที่ช่วยทำให้บอร์ดเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่มันอาจจะเร้นลับในแวดวงของ องค์กรหลาย ๆ องค์กรเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคุยกับทาง stakeholder ต่าง ๆ ได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะยิ่งคนที่นำเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้นะครับ เรื่องประโยชน์ที่ได้รับจากการ เข้ามาเรียนเนี่ยนะครับ ผมว่า อย่างแรกเลยเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องของความที่เรียกว่า Impact ของมันเนี่ย ที่มันจะมีกับธุรกิจ และ Impact อันนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะแยกได้เป็นหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ การลงทุนนะฮะ การ มองภาพที่อาจจะมีการเปรียบเทียบกับองค์กรในระดับชั้นนำของโลกนะครับ ทำให้เรารู้ว่าอ๋อถ้าเราจะเดินหน้าต่อ แล้วก็ทำให้องค์กรของเราเนี่ย มีความเจริญเติบโต แล้วก็ มีความยั่งยืนเนี่ยผมว่าการเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็เอามาใช้กำหนดนโยบายสำหรับบอร์ดเองเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับ เราเรียนทั้งหมดเนี่ย10 โมดูลด้วยกันนะครับ มีหลาย ๆ โมดูลที่น่าสนใจนะครับ นอกเหนือจากการที่มีการไป เรียนรู้แล้วก็ดูงานจากองค์กรชั้นนำในต่างประเทศด้วยนะครับ ผมชอบโมดูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ IT Security ที่เมื่อกี้ผมได้พูดถึงไปแล้วนะครับ อันนั้น ท่านวิทยากรเนี่ยเป็น expert จริง ๆ นะครับ แล้วก็อยู่ในแวดวงที่เรียกว่าถ้าเอ่ยชื่อทุกคนก็ต้องรู้จักแล้วก็อยากจะมานั่งฟังนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการตั้งคำถามนะครับ ตั้งคำถาม asking the right question เนี่ย ผมว่า2 session นี้เป็น2 session ที่น่าสนใจมากนะครับ เราทำให้เราได้มองเห็น มุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แล้วสามารถเอาไปใช้ได้จริง ในการที่เราเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับในคณะกรรมการของบริษัทครับ ท่านที่เป็นบอร์ดอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมว่า ทุกท่านมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ ผมว่าการที่ได้เติมองค์ความรู้ในเรื่องของ เทคโนโลยี เรื่องของ IT Security เรื่องของการ ที่เราเอาเรื่องดิจิทัลมาใช้ในธุรกิจเนี่ย ผมว่ามันเป็น เรื่องสำคัญ ไม่ใช่ในแค่ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเป็นในอนาคตด้วย ดังนั้นท่านจะได้รับทราบเรื่องพวกนี้แล้วก็สามารถที่จะเตรียมตัวเตรียมการได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือการให้ความแนะนำกับ องค์กรนะครับ คำแนะนำพวกนี้ก็จะเป็นคำแนะนำที่เราได้เรียนรู้จากคลาสพวกนี้แหละครับ แล้วก็ได้เรียนรู้จาก ไม่ใช่เฉพาะทั้งวิทยากรนะครับ ก็เพื่อนร่วมคลาสด้วย ผมว่าอันนี้เนี่ยก็ เรียนอีกครั้งนะครับ ก็หาที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากที่ TMA นะครับ